สวัสดีค่ะ พบกับนี้แล้วนะคะ วันนี้ก็จะพามาพบกับมีนนิชาและคุณก้อง ในงาน Mint Summer Trend ที่สยามเซ็นเตอร์ ในงานก็จะมีการพูดคุยกันเบาๆ และ create การแต่งกายในช่วงซัมเมอร์นี้ค่ะ ขอขอบคุณภาพและคลิปจากเพื่อนๆ ทั้งในทาง Twitter และ ไอ จี ด้วยนะคะ
อ่า สวัสดีค่ะคุณก้อง
เขาก็เจอ แล้วเขาก็แบบ
หมายถึงว่ามาเดินเล่นที่สยามเซ็นเตอร์
ใช่ ใช่
ก็ได้เข้าวงการเพราะสยามเซ็นเตอร์อย่างนี้
ใช่
อ่ะเออ นั่นแหละ อย่าไปเก็บเอาไว้คิด คิด เอาหล่อแล้วโอเคนี่นะคะเอ้ยอันนี้ก็เลยไปได้อีกเนาะเอออะไรเยอะเลยค่ะให้หนึ่งเวอร์เลย
ว่าเอาทำง่ายๆเลยก็คือคุมโทนสี
โอเค อ่า อะไรนี้อ่ะวันนี้มันก็เป็นวันที่ดีจริงๆเลยนะคะ อ่ะ เสื้ออะไรก็ไม่รู้แต่ว่าใส่บ่อยๆนะชอบจังเลย
เวลามีเสื้อทรงเนี้ยเขาก็จะชอบ
อันนี้ก็เป็นเอ่อเสื้อวัด
และช่วงเวลาสำคัญก็มาถึง เมื่อน้องปิงมาเซอร์ไพรส์พี่มีน และพี่มีนก็ดูเปลี่ยนไปทันที ทั้งยิ้มแย้ม ทั้งสดใส ก็แฟนมาเซอร์ไพรส์จะไม่ให้ร่าเริงได้ยังไง ก็ใจฟูไปสิคะ อีกทั้งยังคอยกั้นยิ้มตลอดเวลาเมื่ออยู่กับน้อง อาการแบบนี้เหมือนคนคลั่งรักไม่ไหวเลยจริงๆ
เอาเปิดเปิดตัวเซอร์ไพรส์มา เอาทุกคนคะส่งเสียงต้อนรับมีนกับคุณปิงหน่อยค่ะ
ก็คือก็คือพี่ก้องกำลังพูดอยู่ พี่ก้องกำลังพูด
อ่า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 เอาเดี๋ยวแป๊บนึง จะบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย
คือ
จริง
คือไม่คือไม่ทราบว่ามานั่งคุยอะไรกันสองคนเหรอ
แม่รู้ไหมว่ามานี่ไม่ได้ค่าตัวเพิ่มนะรู้
อ๋อไม่มาด้วยใจไงมาด้วยใจ
ๆ อ่านะคะ จริง ๆ แล้วเออเมื่อ
แม่รู้ไหมว่ามานี่ไม่ได้ค่าตัวเพิ่มนะรู้
อ๋อไม่มาด้วยใจไงมาด้วยใจ
เมื่อน้องปิงบอกว่ามาด้วยใจ และดู react จากคุณก้อง ผู้เหม็นกลิ่นความรักของคนแถวนั้น คุณก้องผู้อยู่ในทุกสถานการณ์ของมีนปิง และเข้าใจลูกๆที่สุด ต้องยอมถอยออกมานั่งด้านข้าง มิฉะนั้นอาจจะมีคนคอเคล็ดได้ เพราะโลกเอียงนั่นเอง ความน่ารักสดใสของน้องปิงทำให้นิชายิ้มไม่หุบ พยายามจะชวนน้องคุยอยู่ตลอดเวลา ถึงน้องจะน่ารักมากก็จริง แต่แกก็ควรจะเก็บอาการก่อน เดี๋ยวเขาจะรู้กันทั่วว่าแถวนี้มีคนกำลังคลั่งรักอยู่หนึ่งคน คุณก้องผู้อยู่ในทุกสถานการณ์ของมีนปิง และเข้าใจลูกๆที่สุด ต้องยอมถอยออกมานั่งด้านข้าง มิฉะนั้นอาจมีคนคอเคล็ดได้ เพราะโลกเอียงไม่ไหว ในบางช่วงน้องปิงช็อตฟีลละหนึ่ง บอกว่ากำลังช่วยกันทำมาหากิน นั่นยิ่งตอกย้ำความแฟน ความครอบครัวเดียวกันของมีนปิง อย่าดึง มีกำลังไหล กำลังไหลลงสู่ทะเลสีชมพู แบบใจฟูสุดๆ
โปรเจกต์ Mint X สาม Discovery ของปิงที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยนะครับ นั่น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  เป็นอะไรนะครับ ก็แบ่งกันทำงาน คนหนึ่งอยู่สยามเซ็นเตอร์
ใช่
คนหนึ่งอยู่สยาม Discovery นะครับ
อ่าโอเค
แล้วก็เอิ่ม
ช่วยกันทำมาหากิน
นั่นแหละครับ อ่าช่วยกันทำมาหากิน
ฉันไม่ได้พูดอะไรเลยเขา
การทำงาน คนหนึ่งอยู่สยามเซ็นเตอร์
ใช่
คนหนึ่งอยู่สยาม Discovery นะครับ
อ่าโอเค
แล้วก็เอิ่มนั่นแหละครับก็
ช่วยกันทำมาหากินนะ
อ่าช่วยกันทำมาหากินใช่
ช่วยกันทำมาหากิน
อ่าชื่อเอ
แล้วก็
นะ
อ ฉันไม่ได้พูดอะไรเลยเขาพูดเอง
ฝากฝากสนับสนุนด้วยจะได้มีครั้งต่อๆไปให้เราได้ทำโปรเจกต์ดีๆกับทางห้างอีก
อ่า
อีกโมเมนต์ที่น่ารักของมีนปิง คือเขาห่วงใยและดูแลกันและกันตลอด แม้เวลาทำงาน ในทุกย่างก้าวของน้อง พี่ดูแลอย่างดี น้องก็ห่วงพี่เช่นกัน คอยส่งกำลังใจให้ตลอดเวลา เป็นโมเมนต์มีนปิงที่ดูแล้วน่ารักและดูอบอุ่นมาก ขอให้ทั้งคู่อยู่คู่กันแบบนี้ไปนานๆ แอเรียก็จะอยู่คู่กับพวกเธอตลอดไป